มาเอาใจสายแคมปิ้งนะครับกับ 3 ดีไซน์ที่นอนเก๋ๆนะครับที่แบบแรกนั้นเหมาะสำหรับชาว 2 ล้อ หรือใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็ต้องลองดูนะครับที่นอนไซส์มินิที่ลากด้วยจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์อย่าง Mody bicycle caravan นะครับเขาบอกว่าเป็นที่นอนสำหรับแคมเปอร์ในการค้างคืนระหว่างการท่องเที่ยวพักผ่อนส่วนตัว อันนี้ผลิตโดยบริษัทในเยอรมนีนั่นเองนะครับโดยถูกออกแบบให้สามารถที่จะลากได้โดยรถจักรยานไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบาและภายในนั้นมีพื้นที่สำหรับผู้ขับจักรยานหรือขับมอเตอร์ไซค์สำหรับการพักผ่อนการนอนหลับแม้กระทั่งการค้างคืนนะครับโดยจะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟฟ้าเพื่อชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวเลือกสำหรับการติดตั้งครัวแบบพับได้อีกด้วยนะครับและยังมีโต๊ะพับเก้าอี้ตู้เย็นอำนวยความสะดวกไปกับการเดินทางของคุณได้อีกต่างหากด้วยนะครับและก็ถือว่าถ้าคุณมีจุดหมายที่เหมาะสมระหว่างการเดินทางแล้วเนี่ยง่ายๆเลยนะครับก็แค่กางขาตั้งออกเจ้าที่นอนแคมเปอร์ก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับจาก2ล้อเราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมาดู Pinea Mobile Ecological RV นะครับเป็นห้องนอนเคลื่อนที่สำหรับลากกับรถแล้วก็มีฟีเจอร์ green ต่างๆมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวัสดุภายในที่ใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติเชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟฟ้าที่จะให้คุณเปิดไฟหรือชาร์จอุปกรณ์ได้และนอกจากนั้นยังมีสวนขนาดเล็กๆอยู่บนหลังคาอีกต่างหากด้วยแต่ภายในนั้นนะครับก็อุปกรณ์ในเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยก็มีครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนโต๊ะเก้าอี้ชุดเล็กและตู้เก็บของซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดกระทัดรัดสร้างความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับและสำหรับใครที่ชอบอะไรที่แบบว่าครบวงจรนะครับมีการอำนวยความสะดวกได้เหมือนกับอยู่บ้านของตัวเองก็ต้องมาดูอย่างที่3นี้นะครับก็คือรถบ้านแคมเปอร์2ชั้นนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะมี2ชั้นเนี่ยแต่ก็สะดวกต่อการเดินทางนะครับโดยมีชื่อว่า Mazxus Life Home V90 Villa Edition นะครับที่สร้างโดยบริษัทรถในประเทศจีนซึ่งสามารถขยายส่วนชั้น 2 ได้นะครับโดยชั้นล่างจะเป็นพื้นที่สำหรับห้องน้ำมีโซนครัวมีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีเตียงนอนที่สามารถที่จะขยายออกด้านข้างเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในได้อีกด้วยส่วนชั้น 2 ที่ขยายออกขึ้นเป็นห้องนั้นเขาเอาไว้สำหรับชมวิวจิบชาชิลๆมีระเบียงให้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ได้นะครับนี่ถือว่าเป็นรถบ้านที่ตอบโจทย์ความสะดวกสบายเหมาะสำหรับนักเดินทางผจญภัยนะครับสามารถอยู่ในธรรมชาติแล้วก็ยังได้รับความสะดวกสบายอีกต่างหากด้วยครับ